สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะจ๊ะทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะกลับมาพ้อกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะจะมาแบ่งปันแนวทางเช่นเคยเนาะหลังจากที่บ่ได้มานั่งเว้าพูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี ดนเนาะจ๊ะเนาะเพราะว่าแอดมินบ่สบายเจ็บคอเนาะจ๊ะเจ็บคอก็บ่สามารถที่จะมานั่งอัดคลิปได้ก็เลยปล่อยเป็นเสียงเพลงไปเนาะสำหรับแนวทางมัดรวมซีลาวเนาะจ๊ะแอดมินก็บ่ได้ลงดนแล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปคลิปที่สองเนาะจ๊ะที่แอดมินจะมาลงให้เนาะเป็น ก็บ่ได้ลงดนเนาะจ๊ะเนาะก็เลยมาลงให้เพราะว่าแอดมินบ่ค่อยสบายแล้วก็บ่ได้ลงคลิปทุกแนวทางเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับวันที่สิบห้าเนาะจ๊ะเฮามาเบิ่งผลกันเนาะลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี ลาวสามัคคีลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะแอดก็ให้มัดรวมไปสี่ลาวเลยเนาะจ๊ะเนาะส่วนผลที่ออกเนาะจ๊ะของวันที่สิบห้าผลที่ออกวันที่สิบห้าลาวสตาร์เนาะจ๊ะห้าเก้าสี่กับเจ็ดเก้า ห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่เนาะห้าก็มาเนาะจ๊ะเนาะเข้าเป็นเด่นวิ่งลูดเนาะจ๊ะเนาะส่วนเก้าสี่เนาะเก้าสี่เด่นเก้าก็มาเนาะจ๊ะเด่นเก้าก็มาเนาะ ส่วนเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าไม่มาเนาะจ๊ะเข้ามาเฉพาะตัวเด่นเก้าเนาะเด่นเก้าเข้าเด่นเก้า ส่วนตัวเจาะเฮากับบ่เข้าเนาะ วี ไอ พี ศูนย์เจ็ดเก้าเนาะจ๊ะศูนย์เจ็ดเก้าเข้าเด่นศูนย์เด่นเก้าเนาะจ๊ะเนาะห้า ห้าก็มาเด่นวิ่งรูดเนาะจ๊ะเนาะเข้า เข้าศูนย์ห้าเนาะจะได้เป็นศูนย์ห้าตัวกลับเนาะ ตัวเด่นมาทั้งศูนย์ทั้งห้าเนาะจ๊ะส่วนสามัคคี วี ไอ พี เนาะจ๊ะเจ็ดห้าเก้าเนาะเจ็ดห้าเก้า เข้าเด่นห้าเนาะจ๊ะเด่นห้าวิ่งรูดเนาะจ๊ะเนาะตัวจอเฮากับมาหาเก่าเนาะ ห้าเก้าส่วนเก้าสองเนาะจ๊ะเก้าสองเข้าเป็นเด่นเนาะจ๊ะเด่นวิ่งเนาะ ได้เป็นเด่นวิ่งส่วนสตาร์ วี ไอ พี สามห้า สามห้าสาม สามห้าสามเข้าเด่นห้าวิ่งรูดนะจ๊ะเนาะตัวเจาะมาห้าสาม ส่วนแปดหกนะจ๊ะแปดหกไม่มานะจ๊ะ ส่วนตารางวันตารางวันหกมานะจ๊ะเนาะ หกมาสามมา หนึ่งไม่มาเนาะสี่มาเนาะจ๊ะ สรุปนะจ๊ะมัดรวมสี่ลาวเนาะมีลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี สามัคคีสตาร์ วี ไอ พี แอดมินให้เด่นศูนย์เก้ากับห้ามาทุกตัวเนาะจ๊ะเนาะเข้าวิ่งรูดห้าเนาะวิ่งรูดห้ามาห้าสาม ห้าเก้า ศูนย์ห้าเข้าเต็มเต็มเนาะจ๊ะวิ่งรูด ก็ยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะจ๊ะเข้าไปสามคู่เนาะ เข้าตัวจอเฮาลาว วี ไอ พี ห้าศูนย์สามัคคี วี ไอ พี ห้าเก้าสตาร์ วี ไอ พี ห้าสามเข้าไปสามคู่เนาะจ๊ะเนาะเฮาก็รุ่นต่อตามต่อของวันที่สิบหกเนาะจ๊ะ สำหรับแนวทางกับมีเขามีรุดเนาะจ๊ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะจ๊ะถ้าผิดพลาดประการใดกะแอดมินกะกราบขอโทษขออภัยเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ๊ะวันนี้วันที่สิบหก สิบหกเดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มัดรวมสี่ลาวเนาะจ๊ะเนาะมัดรวมสี่ลาว มัดรวมสี่ลาวมีลาวสตาร์เนาะลาวสตาร์ ลาวสตาร์แล้วก็ วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี สตาร์ วี ไอ พี เนาะ สตาร์ วี ไอ พี แล้วก็สามัคคี วี ไอ พี หรือว่าพี่น้องจะนำไปมัดรวมเป็นหาลาวได้เนาะบวกเป็นสามัคคีปกติได้อีกเนาะจ้ะเนาะส่วนตัวเด่นเนาะจ้ะตัวเด่นที่แอดมินได้เนาะมือนี้ เด่นที่ ห้ากับเจ็ดเนาะจ้ะเนาะห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดกับหนึ่งเนาะให้เด่นเนาะส่วนวิ่งรูด วิ่งรูดแอดมินให้วิ่งรูดที่ ให้วิ่งรูดที่หนึ่ง ให้วิ่งรูดที่เจ็ดนะจ๊ะเนาะให้วิ่งรูดที่เจ็ด ส่วนตัวที่แอดมินจอได้เนาะมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเก้า ส่วนหลักเจ็ดก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด ส่วนตัวเน้นนะจ๊ะเนาะตัวเน้นที่แอดมินเน้นก็จะมีห้าหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าเก้าเนาะห้าเก้าเจ็ดห้า สองตัวก็เน้นไปกลับนะจ๊ะเนาะมักชอบก็อย่าลืมไปกลับนำเนาะ ไปกลับ ส่วนเลขกำลังวัน กำลังวันนะจ๊ะเนาะ ให้แปด สี่ หนึ่งสองสายวิ่งรูดนะจ๊ะสายวิ่งรูดหรือว่ามีตัวมักตัวชอบก็นำไปหยิบจับใส่ตัวที่เฮามักเฮาชอบได้เนาะส่วนตัวเด่นมีห้ามีเจ็ดมีหนึ่งแต่แอดให้เป็นวิ่งรูดเจ็ดนะจ๊ะวิ่งรูดเจ็ดกะถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้ส่วนแนวทางที่แอดมินให้ไปเนาะอาจจะเข้าบ้างรุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันที่สิบหกก็ขอให้มีโชคมีลาภลำๆเรื่อยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะพอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ